นี่ครับตัวใหญ่มากนะครับผมอีกตัวหนึ่ง สวัสดีนะครับผมวันนี้พาลูกมาถ่ายหุ่นยนต์นะครับผม นี่นะครับผมเยอะมากนะครับผม นี่ดูชอบกันมากชอบถ่ายรูปนะครับผมนี่จะให้ดูนะครับก็อยู่ที่ อันนี้จากเศษเหล็กนะครับผมก็คือทำจากเศษเหล็กนะครับผม เรารับตัดเลเซอร์นะครับผม นี่ครับดู มาถ่ายตัวนี้ลูก นี่ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไร นี่ครับผมใหญ่มากนะครับผมทำจากเศษเหล็กนะครับผม ดู นี่ครับ โอ้อันนี้เป็นเครื่องรถนะครับผมเครื่องรถ นี่ครับเครื่องรถ อ๋อนี่เป็นผ้าเบรกรถ นะครับ เราจะไปดูตัวนู้นนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็เป็น โอ้เป็นอุปกรณ์อะไหล่รถทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปดูตัวข้างในนะครับผม นี่ครับดูตัวข้างใน ตัวใหญ่มากนะครับ นี่ครับตัวใหญ่มากนะครับผมนี่ครับก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวกันได้นะครับผม ค่าเข้า60 บาทนะครับ นี่ครับก็จะพาเด็กมาถ่ายรูปนะนี่ ดูอันนี้ตัวอะไรเนี่ยแล้วก็ นี่ตัวอะไร โอ้มีปืนด้วย
ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในนะครับผมอันนี้เสียค่าเข้ามา60 บาทนะครับผมเด็กเล็ก30 บาทนะครับผม ด้านในก็บรรยากาศเย็นสบายนะครับผมเป็นห้องแอร์จะให้ดูนะครับผมมีหุ่นยนต์มากมายเลยนะครับผม ก็คือเด็กน้อยชอบเลยนะครับผมนี่จะให้ดูแต่ละตัวนะครับผม อยู่ในตู้กระจกนะครับผม ก็คือทำจากเศษเหล็กเลยนะครับผม นี่ครับสวยงามมากเลยครับผมให้ดูนะครับผม ก็ จะดูกันไปเรื่อยๆนะครับผมนี่มีเยอะมากนี่ครับผมอันนี้ก็ เป็นมี หลายอย่างหลายแบบนะครับผม บางทีอาจจะไม่รู้จักชื่อนะครับผมแต่ก็บรรยายตามภาพไปภาพไหนพอรู้ก็จะบรรยายนะครับผม นี่ครับทำจากเศษเหล็กนะครับผมพ่นสีสวยงามนี่ครับผม ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีนะครับ ก็พิมพ์ search GPS มาได้นะครับ ผมชลบุรีหุ่นเหล็กนะครับ ผม ก็นี่ครับดูปลาหมึกนะครับ ผมนี่บรรยากาศด้านในนะครับ ผมนี่ให้ดูนะครับ สวยงามอลังการนะครับ ผมงานสร้างสวยงามมากสวยงามมากนะครับ ผม นี่ครับเด็กน้อยชอบมากเลยครับ ผม แต่ละอย่างนะครับ ผม ครับในตู้กระจกนี่ก็จะมีขายด้วยนะครับ ผม ก็ใครสามารถซื้อก็ซื้อไปได้นะครับ จะมีแบบส่วนที่ขายก็จะมีนะครับ ผมเขาจะติดป้ายขายนะครับ ผม นะครับ ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ผม นี่จะถ่ายรีวิวให้ดูรอบๆ อันนี้ก็จะเป็น ครับมาทางโซนนี้ก็นี่แต่ละตัวนะครับ ผม สร้างมาสวยงามมากนะครับ ผม ก็มีชั้นสองก็มีนะครับแต่จะพาขึ้นไปชั้นสองนะครับ ผม นี่ครับผม สวยงามมากนะครับ ผมเด็กๆชอบเลยนะครับ ผมค่าเข้าก็ไม่แพงนะครับ60 บาทก็ถ่ายรูปได้นะครับ ผมได้แต่เราจะชอบ ไม่จำกัด นาทีในการถ่ายนะครับ ผม นี่ครับ แต่ละตัวนะครับ ให้ดูครับผม อันนี้ก็ไอฮักนี่เนี่ยสัตว์ประหลาดซูเปอร์แมนก็มีนะครับ ผมแบบนั้น นี่ครับ ผมลูกมาแล้วชอบมากอันนี้ชอบซูเปอร์แมนนะครับ ผม แบ็กแมนนะครับ ผมค้างคาว ครับก็ นี่ครับก็จะมีอันนี้สุนัข เขาทำออกมาสวยมากเลยครับ ผม ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีลอง มานะครับ เส้นที่จะไปพัทยานะครับ ผม แถว Sriracha บางพระเนี่ยครับ ผมอยู่สายนอกนะครับ ผมวิ่งออกมา ถ้ามาจากบางแสนนะครับ ผมให้ออกมอเตอร์เวย์ตรงบางแสนนะครับ ผม ออกมอเตอร์เวย์ตรงบางแสนก็วิ่งเลาะ มอเตอร์เวย์มาครับ ผมก็มาเจอนะครับ ผม ก็สามารถมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ผม นี่ครับมีให้ถ่ายรูปมากมายนะครับ สวยงามนี่ สัตว์ประหลาดนะครับ ผม ก็ ผลิตออกมาสวยงามมากนะครับ ผมอันนี้ก็จะบรรยายไม่ถูกเลยครับ แต่ละตัวยังไม่รู้จักชื่อเลยผม ก็รีวิวไปเรื่อยนะครับ ผมก็ให้ดู นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้จักนะครับ ผมถือดาบด้วยนะครับ ผม นี่ถือดาบด้วย นี่ครับ อันนี้ก็หุ่นยนต์ ทำจากเหล็กหมดนะครับ ผม แต่งเติมสีนะครับ ผม นี่ครับผม ดูครับสวยงามมาก นี่ครับ ลูกชาย ชอบถ่ายรูปนะครับ ผมก็คือถ้าเจอแบบนี้ก็เขาจะชอบถ่ายมากเลย ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปชมชั้นสองกันนะครับ ผมชั้นสองก็มีให้ถ่ายรูปเยอะนะครับ ผมอันนี้ก็เดินขึ้นบันไดมานะครับ ผมมีเยอะมากเลยครับนี่มาเจอโดเรมอนเลยครับ ผม ชั้นสองก็มีเยอะนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูแต่ละ หุ่นกันเลยนะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ผมเยอะมากนะครับ เดินอ้อมเลยนะครับ ผม นี่ครับ ผม ค่าเข้า60 บาทครับ ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ผม ห้องแอร์เย็นสบายนะครับ ผมข้างในครับ ก็จะรีวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ดูชั้น2นะครับ ผมก็จะมีหลายตัวนะครับ นี่ถือปืนนะครับ ผม รู้จักจะเป็นเฟืองเกียร์รถยนต์นะครับ ผม นี่ครับ แต่ละตัวนะครับ ผมอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ ผม นี่ครับ ผมรีวิวให้ดูนะครับ ผม แต่ละตัวบางทีผมอาจจะไม่รู้จักนะครับ อันนี้เป็นม้า นะครับ ผม นี่ครับ พระเยซูนะครับ ผม ทำสวยมากเลย อันนี้ก็ปลาคาร์ฟนะครับ นี่ อ้าวใครมานอนอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย บุกไม่ตื่นเลยครับเนี่ย <laughs> ครับ ก็ดูนะครับ ผมนี่ภาพวาด อ๋อ